บริษัทที่เป็นเจ้าของโครงการแอสตันอโศกรวยแค่ไหนมาดูกัน หุ้นอนันต์ บริษัทอนันดาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคอนโดแล้วก็บ้านเดี่ยว นอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวแทนในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ด้วย บริษัทมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ล้าน แต่ก็มีหนี้อยู่ที่ สามหมื่น ล้าน มาดูว่าถ้าเกิดเขาต้องซื้อทางออกเป็นจำนวนเงินพันหรือว่า สองพัน ล้านเนี่ยเขาจะมีตังค์ไหม เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดมีอยู่ แปดพันสี่ร้อย ล้าน สภาพคล่องนี้สบายๆนะครับ ยังไม่พอครับ รวมทรัพย์สินหมุนเวียน หรือทรัพย์สินที่แปลงเป็นเงินสดได้ภายใน หนึ่ง ปี มีมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แต่ธุรกิจก็มีหนี้ด้วย ถ้าคิดเฉพาะหนี้หมุนเวียนก็คือหนี้ที่ต้องจ่ายภายใน หนึ่ง ปีนะครับ มีมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน หลงจ้งนะ เหลือประมาณหมื่นล้าน สบายๆ ความน่ากังวลของกิจการนั้นไม่ใช่เงินสด แต่เป็นกำไร บริษัทอนันดาเนี่ยไม่ก่อกำไรมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยขาดทุนสะสมรวมเป็นพันล้านละ แน่นอนครับว่าบริษัทที่ไม่ก่อให้เกิดกำไรนะฮะ ก็จะไม่มีการจ่ายปันผลเนี่ยสามปีล่าสุดไม่ได้จ่ายนะครับ ก่อนหน้านี้ยังพอมีกำไรก็จ่ายได้ในเรทที่พอสมควร กลุ่มอสังหาจะจ่ายเรทประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ดูภาพรวมราคา เมื่อปี สองพันสิบแปด เคยมีราคาสูงสุดที่ ห้า บาทครับ หลังจากนั้นก็ล่วงเอาล่วงเอาปัจจุบันเหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์เท่านั้นเอง พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราลงทุนด้วยเงิน ห้า ล้าน ปัจจุบันจะเหลือประมาณ เจ็ดแสน ครับ ภาพรวมในระยะสั้นยังคงเป็นขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเก็งกำไร ในระยะยาวบริษัทไม่ก่อกำไร พี อี มันหาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่มูลค่าทางบัญชีอ่ะโดยทั่วไปนะ กลุ่มอสังหามันก็จะถูกกว่าบัญชีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอามาคิดไม่ได้ ถ้าจะลงทุนในระยะยาว อาจจะต้องรอให้เคลียร์ปัญหาเรื่องแอสตันไปก่อนครับ
แต่นอกจากเคลียร์ปัญหาเรื่องแอสตันแล้ว ยังต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องของการทำกำไรให้ได้ของกิจการด้วย
ใครที่สนใจเรื่องของการสรุปหุ้นแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ ชอบหุ้นตัวไหน request กันเข้ามาได้ครับ เรายังมีเรื่องหุ้นที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ผมได้ทำสรุปไว้ในช่องนี้ มีผู้ติดตาม สองแสนห้าหมื่น แล้วก็มีวิดีโอทั้งหมด หกพันห้าร้อย คลิป และเราก็ยังอัปเดตหุ้นทุกวัน อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ